มีคนถามว่า drag คืออะไร มีรุ่นพี่เราคนหนึ่งไปตอบว่ากระเทยแต่งตัวแปลกๆ ซึ่งจริง มันก็แต่งตัวแปลกจริงอะไรเงี้ย แต่แบบว่าแปลกเพื่อ entertain แปลกแต่ไม่ได้แปลว่าไม่สวย Drag เป็นชีวิตของลีโอ Drag เป็นสิ่งที่สร้างเม็ดเงินให้ลีโอ แล้วก็สร้างความสุขให้ลีโอ แต่อีกมุมหนึ่งก็ไม่เคยว่าไม่เคยทุกข์กับ drag ทุกอย่างมีสุขมันต้องมีทุกข์ เราเลยมองว่าเนี่ยมันคือชีวิต
If I say Leo, can you say Patra? Leo! Leo! Yeah!
สวัสดีครับ ชื่อสัตราพัฒน์สายยศครับผม ชื่อเล่นชื่อฟอร์ด ชื่อ drag คือ Leo Pattra ตอนนี้อายุ 19 ปี ก็คือเราอะดู YouTube แล้วเราก็ไปเจอคลิปของ Drag Queen เราอะไม่รู้ว่าสิ่งนี้มันเรียกว่าอะไร มัน abnormal มาก ๆสำหรับเราเราเลยไป research ดู ก็เลยรู้ว่า อ๋อ Drag Queen มันคือศิลปินนะ มันคือศิลปะการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ คือจุดที่เราได้เข้ามาแต่ง drag เนี่ยคือ Drag Race Thailand ซีซั่น1เราก็ดูเราก็เป็นแฟนคลับเนาะเราไม่ได้คิดอะไรจนสปอนเซอร์ของรายการอะเล่นกิจกรรมแจกบัตรไปดูรอบ final ผลปรากฏออกมาประกาศว่าอ้าวเราได้บัตรมาดู พอเรามาเห็น Drag Queen ตัวจริงอะเรารู้สึกว่าเราเจอตัวเองจากที่แบบเรา stuck กับการอยู่ตรงกลางมาตลอด เราไม่รู้ว่าเอ้ยการที่เราเป็นเกย์อย่างเงี้ยหรือเราเป็น femme เกย์อย่างเงี้ยเราโตมาเราต้องเป็น trans ไหมหรือว่าเราต้องเป็นผู้หญิงหรออะไรอย่างเงี้ยพอเราเห็น drag อะมันตอบคำถามทุกคำถามในใจเรา เราก็เลยบอกเพื่อนว่าเดี๋ยวกลับไปเราจะแต่ง drag เชื่อป่ะว่าครั้งแรกกับการที่เห็นตัวเองในกระจกอะเราตกใจมาก ถึงมันจะไม่สวยอะแต่มันคือการเปลี่ยนไปเป็นอีกคนหนึ่งอะมันเลยทำให้ความรู้สึกที่เรามีต่อ drag มันยิ่งกลายเป็นความประทับใจ เราอะแต่ง drag ไปได้สักพักแล้ว แล้วก็มีการเข้ามาเขาเรียกว่ามีส่วนร่วมกับ community ในกรุงเทพ เรารู้สึกว่านะตอนนั้นเราอยู่ในอีกเลเวลหนึ่งอีก step หนึ่งแล้วของการเป็น drag queen อะไรอย่างเงี้ยเราไปเห็นน้องคนหนึ่งอยู่ต่างอำเภอเหมือนเรา น้องอะเป็นคนที่มีพรสวรรค์ น้องชื่ออลิซาเราเลยชวนน้องอะมาแต่ง drag มันกลายเป็นพฤติกรรมหรือว่าเป็น behave ของ house culture house culture ก็คือเป็นวัฒนธรรมหนึ่งของ LGBTQ แล้วก็ drag ด้วยที่จะมีบ้านบ้านที่เป็น chosen family อะไรอย่างเงี้ย
Dance with me.
ซึ่งพอน้องเข้ามาเป็น drag daughter เราเนาะเราก็เริ่มที่จะ include เพื่อนๆที่เป็น femme เกย์ซะส่วนใหญ่เป็นกระเทยนี่แหละพูดง่ายๆ แล้วก็ มีเลสเบี้ยนด้วยคนหนึ่ง include เข้ามาเพื่อที่เราอยากทำโปรเจกต์การแสดง ตอนนั้นอะคือ Pride Month ประมาณ 2-3 ปีที่แล้วตอนที่เรายังอยู่ม.6 แล้วเรารู้สึกว่ามันประจวบเหมาะกับจังหวะของกีฬาสีโรงเรียนพอดี เอ้ยเนี่ยแหละมันคือ space และที่เราจะตะโกนบอกทุกคนว่า drag คืออะไร เราก็เลยทำโปรเจกต์ขึ้นมาชื่อว่าโปรเจกต์ Still Drag มาจากคำว่า student กับคำว่า drag เราได้ทำการแสดงแบบในโดมต่อหน้าคนแบบ 4,000 5,000 คน มันทำให้คนอะซึมซับ drag เข้าไปเยอะมากแล้วคนเข้าใจว่าคืออะไร ซึ่งช่วงนั้นอะมันมีนฤมิตไพรอะไรเงี้ย ก็มีพรรคก้าวไกลเนาะของจังหวัดสุรินทร์อะไรเงี้ยเรียกเราไป เพื่อที่จะไปเป็นหนึ่งในการก่อตั้งพาเหรดนี้เป็นโปรเจกต์ที่เราแบบภูมิใจมาก ถ้าถามว่ามีข้อแตกต่างไหมอ่ะมีเยอะเลยแหละ มันมี space ให้ drag มันมีอาชีพให้เราทำอะอาชีพจากสิ่งที่เราชอบจริงๆอะไรเงี้ย บวกกับว่าของ item หรือ garment ต่างๆ สามารถหาได้ง่ายกว่าที่สุรินทร์มาก มันคืออะไรที่จะบอกว่าเราเป็น drag ก็คือเสื้อผ้าหน้าผม เราก็เลยรู้สึกว่าสิ่งที่เราต้องมีคือ 1 ใจรัก 2 ที่เราต้องมีคือเงิน ถ้าเราไม่มีอย่างใดอย่างหนึ่งอะทำไม่ได้ ถามว่า drag อะมันเป็นเรื่องเฉพาะของคนรวยไหม เรารู้สึกว่าก็อยู่ที่เลือกเสพอีกนะ ถ้าอย่างมาดู drag bar หรืออะไรเงี้ย เราก็รู้สึกว่าก็ต้องเป็นชนชั้นที่อาจจะปานกลางค่อนไปรวย เพราะว่าการมาดู drag มันไม่ได้แค่ซื้อตั๋วหรือซื้อ drink หรืออะไรก็ตามที่เข้ามาดูอย่างเดียว มันจะต้องมีการ tip queen ด้วยทิปศิลปินด้วย มันเป็นวัฒนธรรมของมัน ถ้าจะมองว่าเป็นเรื่องของคนรวยอย่างเดียวเราก็ว่าไม่ใช่ เพราะว่าคนรวยส่วนใหญ่ก็ไม่ได้เสพ drag เต็มพิกัด ส่วนใหญ่ที่เราเจอแฟนคลับ drag ก็จะเนี้ยแหละ ชนชั้นปานกลาง ค่อนไปทางดีหน่อยอะไรอย่างเงี้ยใช่ อันเนี้ยตลก มีคนถามว่า drag คืออะไร มีรุ่นพี่เราคนหนึ่งไปตอบว่ากระเทยแต่งตัวแปลกๆ ซึ่งจริงเงี้ยเราก็เถียงไปแล้วมันก็แต่งตัวแปลกจริงอะไรเงี้ย แต่แบบว่าแปลกเพื่อ entertain แปลกแต่ไม่ได้แปลว่าไม่สวย ซึ่งเราเชื่อว่าส่วนใหญ่มองว่า drag คือศิลปะ มันคือศิลปะการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ Drag เป็นชีวิตของลีโอ เรา tribute ตัวเองให้ drag ไปแล้ว drag เป็นสิ่งที่สร้างเม็ดเงินให้ลีโอ แล้วก็สร้างความสุขให้ลีโอ แต่อีกมุมหนึ่งก็ไม่เคยว่าไม่เคยทุกข์กับ drag ทุกอย่างมีสุขมันต้องมีทุกข์ เราเลยมองว่าเนี่ยมันคือชีวิต ซึ่งถ้าถามว่าอนาคตของเราเป็นยังไงอะความฝันของ drag queen หลาย ๆ คนแหละ คือการไปแข่ง Drag Race คือการมีชื่อเสียง แต่มากกว่านั้นอะเราอยากให้เราเป็นอะไรที่เราเคยทำมาตั้งแต่แรกคือการตะโกนบอกโลกว่า drag คืออะไร แค่อยากให้ศิลปะตรงเนี้ยมันเข้าถึงทุกคนเพื่อที่เขาจะได้เอาไปเป็นทางเลือกในชีวิต ก็เป็นกำลังใจให้ แล้วก็ภูมิใจในตัวเองมาตลอด ตั้งแต่ 5 ปีที่แล้วหรือจะเป็นอีก 5 ปีข้างหน้า เราไม่รู้หรอกว่าตอนนี้อยู่ success ไปถึงไหน but I'm going to say I'm still love you and I'm still proud of you. Like everything that you made, it's really inspired yourself and also others. So just keep it in mind that เป็นคนเก่งที่สุด แล้วก็อยากให้ภูมิใจในตัวเองมากๆ Love you ว่า Drag ไม่ใช่แค่ศิลปะที่เราทำอย่างเดียว แต่มันอยู่กับเราอ่ะ มันคือชีวิตของเราใช่